สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เสียงแบบว่าเสียงอนนาอาจจะแบบ ป่วยนิดนึงนะทุกคนแต่ว่าอนนาจะมา ชิวๆอะไรเอ่ยนะคะมาแต่งหน้าเดี๋ยวก็จะมาเล่าฝับ อ่าตามเป็นเรียนใกล้บ้านมันจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคน วันนี้นะคะก็แบบว่า อันนั้นตัดผมแล้วเป็นไงโพสต์สถานจ้ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มการแต่งหน้ากันดีกว่า เรานะคะก็ว่า นี่เป็นรอบแบบ ใน รอบกี่ปีไม่รู้นะที่ได้กลับมาแต่งหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่แบบ ชิลมากว่าเวลาแต่งหน้าอะไรอะก็ จะแบบ ไม่ค่อยแบบ อันนี้สักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็พยายามแบบให้ทุกคนได้เห็นชัดไป อันนี้เรา อยาก คงแต่งหน้าอะไรเยอะมากจริง ที่เราไปชื่อมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแบบ ขั้นตอนแรกกันก่อนเอาแต่ว่าเราไปอีกนิด โอเคครบหมดแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มไปเลยนะเราต้องใช้ ขั้นตอนจ้า อ่ะมา เรื่องนี้นะคะซึ่ง หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะตั้งแต่เริ่มที่เปิดเทอมปิดเอ้ยปิดเทอมแบบว่า ปิดเทอมที่แล้วนะคะว่าทำไมนะถึงแบบว่า ย้ายโรงเรียนอะไรเงี้ยก็จะมาตอบให้นะคะวันนี้วันนี้นะคะก็ พอดีว่านะนะคะมีแบบว่าเรื่องปัญหาการเรียนสักนิดนึงนะ มีเรื่องปัญหาการเรียนแบบมากๆเลยอะสักนิดนึงอะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะสักแบบนิดเดียว ด้วยความที่หนูอะเดินทางไกล เพราะว่าหนูอยู่ใน บ้านนอกใช่ไหมเราไปเรียนในตัวเมือง บ่อย ระยะทุกวันนะคะ คือจริงๆเราก็แบบ ไม่ได้แล้ว แค่แบบเรียนในตัวเมืองก็แบบดีแล้วแหละนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนที่ดีจริงๆนะคะ ก็แบบ ไม่ได้อะไรหรอก พอยาวพอแบบ พอแบบมีปัญหาเรื่องการเรียนการเดินทางอะไรเงี้ยค่าเสียค่าใช้จ่ายเยอะอะไรเยอะก็ แบบว่า อันนาแบบ นะแบบว่า เหนื่อยอะ ปัญหาก็แบบว่า ก็เลยแบบ เอ่อ ลาออกแล้วกันอะไรเงี้ย ลาออกแล้วก็ไป อยู่ที่ใหม่อะไรอะค่ะก็ มันก็เป็นสิ่งที่แบบว่าอนาอยากย้ายมาตั้งแต่ แรกอยู่แล้วนะคะแล้วก็ ยังไม่ได้ย้ายสักทีเพราะว่าตอนนั้นอยู่แบบ ยุ่งแบบ เรื่องงานเรื่องอะไรด้วยนะคะ ด้วยความที่รู้ว่าแบบเยอะ เรียนเยอะด้วยนะคะตอนนั้น อ่ะ เพราะแบบ มันไม่ได้อะไร ก็เลยแบบว่าเรานะคะแล้วก็ มาเรียนต่อในม สี่ อีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะก็ลาออกมาแล้วก็ มาแบบ มาอยู่นี่สัก สองสามปีก็จบแล้วนะ เรียนใกล้บ้านมันก็ดีนะ หนูตั้งใจอยู่แล้วว่าจะย้ายมาตั้งแต่แบบแรกอยู่แล้วนะคะ แต่ดูจะไม่ได้ย้ายสักทีอะไรสักทีเลยนะคะ ก็นั่นแหละ ก็เลยได้ย้ายตอนประมาณ ตอนประมาณแบบ มีนา ปีนาปีที่แล้วนะคะ คือแบบได้ย้ายพอดีอะไรพอดีนะคะแล้วก็ ลาออกปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ย้ายเลยนะคะ เพราะนั่นแหละปิดเทอม ปิดเทอมบช ก็เลยอยาก ก็เลยไปทำเรื่องลาออก นะ ที่แรกหนูว่าแต่ว่าจะอยู่ต่อสักสองสามปีเดี๋ยวมันก็จบแล้ว นะ อยู่ต่อสักสองสามปีอ่ะมันก็แบบดีนะ แต่ส่วนตัวนายเองก็ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วจริงๆ เพราะว่าหนูต้องเรียนกลับไปกลับไปกลับ ในเมืองอ่ะ ในเมืองแบบว่า ไกลมากนะคะ สำหรับนัวหน่วยอ่ะ เรียนในเมืองมันไกลอยู่แล้ว นะ ต้องลองคิดดูดีๆนะคะทุกคนเพราะว่าเมียนะรู้ว่าจะเป็นปัญหาใหญ่ เหมือนอนา คือแบบตั้งแต่ ย้ายแบบ ย้ายแล้วมาตั้งแต่แรกเนาะ นี่แหละสาเหตุแบบที่ย้ายนะคะแล้วก็ เรื่องการเรียนก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะคะไม่ได้มีอะไรติดแบบค้างอะไรนะคะ ก็นั่นแหละ อยากให้ทุกคนลองคิดดูดูดีๆว่าไม่งั้นมันจะเป็นแบบ เหมือนอาณาแน่นอน อ่ะนะ อันนี้เราลงไปจากตรงนึงตึงละ นะเดี๋ยวเรามาทาบัตรออดกันต่อเลยจ้า ก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอแล้วทุกคน อย่าประมาท นะ เพราะหนูตัวหนูเองอะ เรียนอะ ก็จะแบบ รีบหน่อยอะอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่อยากแบบอยากจบไว อยากจบไวว่าไม่ได้ แต่หนูอะแบบ เรียนพอเพื่อนเลยนะคะก็จะได้แบบ ไปมหาลัยพบกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือ เรียนพร้อมรุ่นน้อง มันก็ไม่ได้อะไรนะ แต่ รู้สึกว่า มันก็ดีขึ้น นะในสังคมใหม่ๆนั่นแหละ สังคมใหม่ๆมันก็ดีขึ้น สังคมใหม่ๆอ่ะมันก็ดีขึ้นเลยทุกคนแต่เราก็เจอเรา ฉีดนั่นแหละ นะ ชีวิตจะแบบชิล ถ้าใครอยากแบบ ให้ลองเลือกแบบเรียนที่เรียนดีๆเรารู้ว่าเพราะว่าไม่งั้นมันจะเหมือนอนาเลยเพราะว่าตอนแรกๆอ่ะ ก็จะเป็นอย่าง ต้องควรเลือกแบบใกล้บ้านอะไรอย่าง ดีกว่า ตัวหนู ไม่ได้อะไร เรียนใกล้บ้านดีกว่า อยู่ในตัวเมือง จริงๆเพราะว่าหนูเป็นเด็กอ่ะเป็นเด็กที่แบบอยู่ไกลอยู่ไกลมากแล้วแบบ อยู่ไกลมากแล้วก็แบบ เออแบบ เยอะ เรียนเยอะตอนนั้นอ่ะ หนูเป็นเด็กเราเรา เรียนเยอะอะ เพราะว่าอยู่ในตัวเมืองเยอะจริงๆเรียนเยอะมาก แทบแบบ งานเรียนจำก็เยอะจริงๆ ตอนนั้นอะ เดี๋ยว เจอมาก ถ้าป๊าป๊าจะไม่ได้ แทบจะแบบ ไม่ได้พาเลยตอนนั้นพูดไปแล้ว ช่วงป หกนะหนูก็แบบ เรียนหนักมาก จริงๆ เรียนหนัก งั้นก็ อันนี้สีส้มแบบ ใช่ปะ ดูชัดอะเดี๋ยวต้องเช็ดอะเพราะว่า อันนี้ได้อันนี้ได้นะคะ อันนี้แบบได้จริงๆทาแบบตับตีไปเลย ง่ายแบบ ดูดี จ้ะ ดี แบบว่าเป็นโลกที่สดใส เออ เดี๋ยวเราจะทาแบบทาตรงกับแบบตรงนี้ให้มัน สวย จริงๆเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ อ่า เรียว คลิป คลิปแต่งหน้านี่อาจจะแบบทะลุทะลันหน่อยนะทุกคน เพราะว่าหนูอะ แบบ เป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว เป็นคนแบบที่แบบว่า มันมีแบบ เนี่ย โอเคนะคะ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทาลิปออยล์ช็อกโกแลตนะคะส่วนเป็น สิริมงคล นี่ อะไร เดี๋ยวเราจะแบบ พอมา ก๋วยเตี๋ยว ที่ตัดเป็นเตาหล่อที่แบบยาวผมตัดผมตัดผมยาวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหนูต้องไปตัดอีกตัดแบบนิดนึงเพราะว่าเพื่อแบบแบบเป็นเตา ตอนที่แบบ ใจเรา นี่ประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าทุกคน จริงๆมันแบบว่า ใหญ่มากหน้าหนูอะ หน้าหนู ตอนไม่แต่งกับ แต่งอะ มันก็จะแบบนี้ แหละ นี่เลยทุกคนนะคะ ก็ประมาณนี้เลยทุกคนนี่แบบว่าเป็นเรื่องราวนะคะจากอาณา ชาแนลนะคะแล้วก็ ก็แบบว่า มีเรื่องราวอะไรให้ได้ทุกคนได้เห็นกันนะคะแล้วก็ เทอมหน้านะคะก็จะขึ้นม ห้าอะไรเงี้ยนะคะก็ อาจจะแบบ ไม่ได้มีเวลาถ่ายนะคะในช่วงนี้แต่อันนาจะแบบ ทำคลิปให้ดูเยอะๆตอนปิดเทอมแน่นอนนะคะแล้วถ้าใครอยากดูคลิปอะไรอะไรก็ยังไงก็ คอมเมนต์กันมาได้นะคะก็ไว้เพียงนี้แหละ เดี๋ยวก็จะขออนุญาตแบบว่าไปพักผ่อนก่อนนะคะแล้วก็ ถ้าว่ายังไงก็เข้าใจเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็วันนี้ ที่ฉัน สาวนะคะสาวรอนะคะ ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ